สพฐ.ต้อนรับข้าราชการใหม่พร้อมประชุมชี้แจงและมอบแนวทางการปฏิบัติงาน วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ดร.พัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในการประชุมชี้แจงพร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติราชการ ผู้สอบแข่งขันได้รายงานตัวเพื่อบรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ค วงเล็บ 2 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 รอบที่ 5 โดยมีดร.สุรินทร์ มั่นประสงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสุภสิน ภูศรีโสม ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ นายสังคม จันทร์วิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนาการบริหารทรัพยากรบุคคลเข้าร่วม ณ ห้องประชุมศาสตราจารย์ หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ชั้น 3 อาคารรัชมังคลาภิเษก กระทรวงศึกษาธิการ โอกาสนี้ ดร.พัฒนะ พัฒนทวีดล ได้พบปะข้าราชการบรรจุใหม่ และมอบแนวทางการปฏิบัติราชการ การเป็นข้าราชการที่ดี ให้สามารถปฏิบัติงานในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นผู้สอบแข่งขันได้เลือกตำแหน่งว่างที่เข้ารับการบรรจุ พร้อมทั้งแบ่งกลุ่มทำแฟ้มประวัติ และกลุ่มงานทะเบียนประวัติ สำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ ทั้งนี้ผู้สอบแข่งขันได้รายงานตัวเพื่อเข้าบรรจุรับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ค วงเล็บ 2 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 รอบที่ 5 ในตำแหน่งประเภทวิชาการและตำแหน่งประเภททั่วไป รวมจำนวนทั้งสิ้น 181 อัตรา โดยกำหนดให้รายงานตัวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 บรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการในวันที่ 26 กรกฎาคม 2567